เพื่อนๆ เคยมีปัญหาเหล่านี้ไหมครับ เคยตั้งค่าปิด Windows Update ไปแล้ว แต่วันดีคืนดี ไอตัว Windows Update ดันกลับมาทำงานเองได้อัตโนมัติ ทั้งที่เราเคยปิดการทำงานไปหมดแล้ว วันนี้เพื่อนช่างคอม ขอนำเสนอโปรแกรมปิดและบล็อก Windows Update บน Windows 10 แบบปิดการทำงาน 100%ไม่มีกลับมากวนใจเราอีกแน่นอน โปรแกรมแจกฟรีภายในคลิป รับชมให้จบด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมดัตเพื่อนช่างคอมนะครับ วันนี้ได้เจอหนึ่งโปรแกรมดีๆครับผมที่จะมาแนะนำรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันใน EP นี้นะครับ กับโปรแกรม Windows Blocker นะครับผมบล็อกการอัปเดต Windows ต่างๆนะครับ เพราะว่ามีหลายๆขั้นตอนนะครับเกี่ยวกับการปิด Windows Update ไม่ว่าจะเป็นการปิด Windows Update โดยเปิด Run Command นะครับผมแล้วพิมพ์คำสั่ง service.nsc ซึ่งเราก็เข้าไปปิด Windows Update Service นะครับบริการทั้งหมดของ Microsoft เนี่ยแล้วก็ได้ไป Disable ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่วันดีคืนดีครับเพื่อนๆ มันกลับมาทำงานเองได้อีกครับ ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเป็นเกมเมอร์นะครับหลายๆคนเวลาเราเล่นเกมอยู่เนี่ยบางครั้งอยู่ๆช่วงเวลานั้นเนี่ย frame rate ค่า FPS ในเกมเนี่ยมัน drop ลงนะครับในช่วงเวลาหนึ่ง เวลาเรากด Task Manager ออกมาแล้วเนี่ยครับผมปรากฏพบว่า CPU เนี่ยทำงาน 100% เลยนะครับ ก็เป็นปัญหาหลักๆครับสำหรับชาวเกมเมอร์หรือเพื่อนๆหลายๆคนที่เจอปัญหาเกี่ยวกับ Windows Update อยากจะปิดการอัปเดตแบบถาวรแบบปิดแล้วปิดเลยไม่มีมาแบบฟื้นคืนชีพกันอีกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมแจกฟรีโปรแกรมที่ผมว่านี้นะครับผมใต้ description เรียบร้อยดาวน์โหลดแล้วไปติดตั้งโปรแกรมพร้อมๆกันครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมจะไม่สอนการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนดาวน์โหลดโปรแกรมกันเป็นอยู่แล้วนะครับผมโดยเริ่มไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับผมให้เพื่อนๆไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด มองหาไฟล์ที่เป็น WUB นะครับผมไฟล์นี้เลยเพื่อนๆดาวน์โหลดมาจะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับผมให้ทำการแตกไฟล์นะครับโดยคลิกขวานะครับและก็จะแตกไฟล์โดยใช้ WinRAR โดยปกติก็ได้นะครับหรือจะเป็น 7-Zip นะครับผมใช้ 7-Zip นะครับในการแตกไฟล์แล้วก็เลือกแตกไฟล์ไปที่ WUB นะครับผมคลิก จากนั้นก็จะทำการแตกไฟล์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผม จากนั้นดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรมนะครับผมเพื่อนๆก็จะเจอหน้าตาโปรแกรมแบบนี้นะครับอยู่ในโฟลเดอร์จะเป็น WUB ก็ย่อมาจาก Windows Update Blocker นั่นแหละครับผมก็ให้เลือกเอานะครับมันจะมีอยู่ 2 อย่างให้เพื่อนๆสังเกตที่เป็น x64 กับ WUB ธรรมดานะครับผมอันนี้ก็จะเป็น x32 หรือ x86 นะครับผมก็คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยเป็น x64 ผมก็คลิกขวาที่ไฟล์นะครับแล้วเลือก Run all as admin จากนั้นคอมของเพื่อนๆนะครับอาจจะปรากฏหน้า User Account Control นะครับให้คลิก Yes พอปรากฏตัวโปรแกรมนะครับก็จะแบบนี้เลยครับเพื่อนๆจะมี Enable และก็ Disable Disable เนี่ยก็คือปิดนะครับปิดการอัปเดต Enable คือเปิดการอัปเดต Windows ให้เพื่อนๆเข้าใจเหมือนกันนะครับผมตอนนี้เราอยากจะปิดก็เลือก Disable ติ๊กและก็กด Apply Now คลิกนะตัว Status นะครับด้านขวาเนี่ยก็จะขึ้นรูปโล่กากบาทสีแดงแบบนี้แสดงว่าตอนนี้ Windows ได้ปิดการอัปเดตแน่นอน 100% โดยที่ผมได้ทดลองใช้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับก็ปิดการอัปเดตแบบในเดือนนั้นเนี่ยไม่มีการอัปเดตเลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ต้องการอัปเดต Windows ภายหลังเข้าใช้งานโปรแกรมนี้ก็สามารถเลือก Enable Update และก็ Apply Now ได้นะครับโดย status ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นรูปโล่สีเขียวแล้วก็มีลูกศรถูกแบบนี้ก็แสดงว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ของเรายอมรับการอัปเดต Windows อัตโนมัตินั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนช่างคอมนะครับผมดัตวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกับคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ